สนับสนุนโดย สีตรากุ้ง โฟร์ อิน วัน สีเคลือบเงาแห้งไว จบงานไว จบครบทุกงานเหล็ก
ไอ้ยาทำรือแล้วนี่อากาศแบบนี้คงไม่ได้แสดงได้แล้วมั้งเราเออ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับดิฉันกมลาศเอียดศรีชายนะคะอยู่หน้าโรงหนังลุงแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ไม่ต้องเดาก็คงจะรู้ว่าดิฉันคือไอ้เท่งนะคะตัวแสดงหนังตะลุงแต่ว่าคืนนี้ทำท่าว่าคงไม่ได้แสดงแล้วไม่มีใครมาเลยและที่สำคัญฝนทำท่าจะตกอีกแล้วนะคะที่เป็นแบบนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำและลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งเตือนระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงคลื่นลมทะเลมีกำลังปานกลางต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนไทยตอนบนมีมวลอากาศเย็นแผ่ปกคลุมทำให้ช่วงนี้มีอากาศเย็นมีลมแรงมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งนะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆจะเป็นยังไงไปค่ะเดี๋ยวเท่งพาไปดูกันเลยนะคะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยค่ะพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งภาคอีสานอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศามีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งเช่นกันภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงเย็นสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีภาคตะวันออกอากาศเย็นสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศานะคะมีลมแรงและมีฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝนเยอะค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอ่าวไทยบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศากลางวันร้อนขึ้นเป็น สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาและมีฝนตกโปรยปลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ส่วนตอนนี้ไปดูบรรยากาศหนาวเย็นในต่างจังหวัดกันบ้างค่ะที่แรกไปกันที่จังหวัดเลยนะคะนี่ค่ะอุณหภูมิลดฮวบเมื่อวานต่ำสุดที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง แปด องศาค่ะอุทยานแห่งชาติภูเรือ เก้า องศาและตัวเมืองเลย สิบแปด องศาส่วนจุดชมวิวภูค้อน้อยอำเภอนาแห้วมีทะเลหมอกขาวโพลนเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศไม่ต่างจากฤดูหนาวเช่นเดียวกันกับที่ตัวเมืองมุกดาหารนะคะอุณหภูมิลดฮวบเหลือ สิบเจ็ด องศาแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงอีกค่ะชาวบ้านเปิดตู้หาเสื้อกันหนาวมาสวมใส่กันในช่วงหน้าร้อนหลายคนออกมานั่งตากแดดสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายส่วนทางภาคเหนือตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อเช้าวันนี้อากาศหนาวเย็นเลยค่ะมีหมอกปกคลุมอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาและยอดดอยอินทนนท์ สิบ องศานะคะชาวบ้านบางคนตื่นมาทำกิจกรรมคลายหนาวแล้วก็บอกด้วยว่าอากาศแปรปรวนอย่างนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นค่ะขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าลมหนาวในเดือนเมษายนเคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะและสำหรับปีนี้อากาศเย็นๆจะอยู่ไปถึงวันที่ หก เมษายนจากนั้นวันที่ เจ็ด อากาศจะอุ่นขึ้นและกลับเข้าสู่หน้าร้อนตามปกตินะคะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเลยทั่วไทยยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเต้งเป็นห่วงมากเลยจิ้วพูดไม่ทันขาดคำเต้งรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบายขอตัวเก็บจอหนังเก็บเวทีกลับบ้านเลยดีกว่าลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะน้องแนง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 